สวัสดีค่ะ ติวสังคม อี พี สี่สิบ แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงบทสุดท้ายแล้วนะ คือบทภูมิศาสตร์นั่นเองอ่าถ้าใครเคยติดตามการติวสังคมของเรานะคะ มาตั้งแต่ อี พี แรกๆเนี่ยจะรู้ว่าเราเนี่ยผ่านอะไรกันมาเยอะมากนะคะ ตั้งแต่อะไร ตั้งแต่พวกศาสนา มาจนหน้าที่หน้าที่เหลือแค่นอทอนะคะ หน้าที่พลเมือง จนเศรษฐศาสตร์ แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่เพิ่งจบไป ปวเนาะ และก็สุดท้ายนะคะ คือบทนี้นี่แหละเนาะ คือภูมิศาสตร์นั่นเองอ่าเราผ่านกันมาเยอะมากแล้วเนาะ ผ่านมาตั้ง สามสิบเก้า อี พี แล้วนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่ สี่สิบ เราจะมาขึ้นบทสุดท้ายกันแล้วนะคะ และแน่นอนว่าพี่จะยังคงคอนเซปต์การ short note ของพี่นะคะว่าจะ short note แบบสั้นๆกระชับได้ใจความเน้นเฉพาะตรงที่ออกสอบบ่อยๆเนาะ แล้วก็ short note ไปเรียนไปได้เลยเนาะ จะได้เรียนจบเนี่ยมี short note ไว้อ่านก่อนสอบเลยนะคะ ส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมแบบตรงไหนที่แบบว่าน้องว่ามันสั้นไปอยากรู้เพิ่มตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้เนาะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ เรื่องไหนที่อยากให้อธิบายเพิ่ม อยากให้ทำคลิปเพิ่มแบบนี้เนาะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลย หรือว่าจะไปถามทางแชทที่เพจ Facebook ก็ได้เนาะ อ่า แอบขายของนิดนึง เรามีเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า Cattor ชื่อเหมือนช่องเนี่ยแหละเนาะ สามารถไป search หาได้นะคะ เพจ Facebook Cattor เนาะ ก็สามารถไปแชทถาม inbox ถามที่เพจนั้นได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้นะคะที่เพจ Cattor เนี่ยกำลังมีกิจกรรมเนาะเกี่ยวกับการลงข้อสอบนะคะที่อยู่ในระบบของ Google Form ข้อสอบแบบ Google Form เนาะ Google Form เป็นยังไง Google Form ก็คือแบบที่เราทำพวกแบบสอบถามหรือว่าลงทะเบียนออนไลน์ในสมัยนี้เนาะ ซึ่งพี่นะคะก็ได้ทำข้อสอบเนี่ยเข้าไปในระบบของ Google Form ก็จะทำให้น้องๆเนี่ยเข้าไปกดทำนะคะ แล้วก็สามารถรู้คะแนนรู้เฉลยได้ทันทีแบบไม่ต้องมาปริ้นมาเทียบกันเปิดไปเปิดมาเทียบกับรูปเฉลยอะไรแบบนี้เนาะ คือมันอยู่ในระบบของ Google Form แล้วเนาะ ก็คือทำปุ๊บกดส่งคำตอบก็รู้คะแนนปั๊บแล้วก็ดูเฉลยได้เลยด้วย อ่า ไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ ข้อสอบ Google Form เนาะ ลองไปติดตามกันได้ ช่วงนี้กำลังเริ่มทยอยเอามาลงในเพจ Cattor นะคะ อ่ะ ขายของเสร็จแล้วเนาะเราก็ต้องกลับมาเรื่องเดิมของเรานะคะถึงไหนแล้วก็คือเราจะขึ้นบทสุดท้ายกันแล้วเนาะคือภูมิศาสตร์ มา กลับเข้าสู่เนื้อหาเนาะ ภูมิศาสตร์นะคะเรื่องแรกที่พี่จะพูดถึง ในเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่อง เครื่องมือ ทางภูมิศาสตร์นั่นเองอ่า เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ อ่ามีเยอะมากเลยเนาะถ้าเคยเรียนที่โรงเรียนเนาะแต่ว่าพี่จะเอาแค่หลักๆมาออกนะคะก็จะมีห้าอันด้วยกัน ซึ่ง ส่วนใหญ่เรื่องนี้นะคะส่วนใหญ่จะจะไม่ค่อยเห็นในข้อสอบสังคมเก้าวิชาสามัญเนาะแต่ว่าอาจจะเจอใน โอเน็ต สังคมได้อ่าเพราะว่า ส่วนใหญ่ โอเน็ต จะง่ายกว่าเก้าวิชาสามัญเนาะอ่ะอันแรกนะคะที่จะพูดถึงก็คือ พวกแผนที่กับ ลูกโลกอ่าอันนี้เป็นเบสิกเนาะแผนที่กับลูกโลกนะคะ ก็คือไว้ใช้ดูพวกแหล่งที่ตั้งของสถานที่ต่างๆดูภูมิประเทศทั่วๆไปเนาะก็แล้วแต่ชนิดของแผนที่ชนิดของลูกโลกอะไรแบบนี้เนาะว่าแบบเป็นแผนที่ภูมิประเทศแผนที่ภูมิอากาศอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะต่อมาอันที่สอง อันที่สองนะคะคือ ภาพถ่ายทางอากาศอ่ะ ภาพถ่ายทางอากาศกับอีกอันหนึ่งเดี๋ยวบอกพร้อมกันก่อนเนาะแล้วค่อยอธิบายรายละเอียดนะ อันที่สามนะคะคือภาพถ่าย จากดาวเทียม อ่าสองอันนี้เนาะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าเป็นภาพถ่ายทางอากาศกับภาพถ่ายทางดาวเทียม ซึ่ง จะบอกว่าทางอากาศอะไรอะดาวเทียมก็อยู่ในอากาศเหมือนกันแบบนี้ไม่ได้นะคะก็ถ้าอากาศเนี่ยคืออากาศแบบอากาศในชั้นบรรยากาศโลกเราเนาะก็จะเป็นการใช้พวก เครื่องบินหรือว่า บอลลูนเนาะ อ่าคือติดกล้องนะคะไว้กับเครื่องบินหรือว่าบอลลูนก็คือจะได้ภาพในมุมสูง แต่ว่าถ้าเป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมเนี่ยอันนี้คือดาวเทียมนี่คือมาจากนอกโลกเลยถูกไหมก็จะภาพถ่ายมุมสูงเหมือนกันแต่ว่าจะได้มุมมองที่ค่อนข้างกว้างกว่าใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะหลักการทำงานเนี่ยของภาพถ่ายทางดาวเทียมจะใช้ การทำงานของ คลื่น ความความก็คอควายจุดคลื่นก็คอควายจุด เดี๋ยวพี่เขียนให้ดีกว่าเนาะ คลื่น แม่เหล็กไฟฟ้า ใช้การทำงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะในการ ได้ออกมาเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมเนาะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ ในการศึกษาพวก ผิวโลก หรือว่าพวกปรากฏการณ์สำคัญสำคัญอ่าพวกแผ่นดินไหวภูเขาไฟสึนามิอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใกล้ตัวเราขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยก็คือ ดูพวกสภาพอากาศเนาะแบบว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะทำการคาดการณ์สภาพอากาศแบบนี้เนาะเขาก็จะนิยมใช้ภาพถ่ายทางดาวเทียมเนาะเพราะว่าถ้าให้ดูรูปรูปภาพหรือว่าภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยก็คงไม่เห็นเนาะว่าแบบมันมีพายุหมุนเข้ามาด้านนี้เข้ามายังไงอะไรเงี้ยก็คงไม่เห็นเนาะก็เลยต้องใช้ภาพถ่ายจากดาวเทียมนั่นเองค่ะอ่ะไปต่อนะคะ อันที่สี่ของเราคือ จี พี เอส อ่า จี พี เอส คุ้นๆไหมคะชื่อนี้ จี พี เอส คือถ้าสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าเป็นระบบนำทางอะไรแบบนี้ถูกไหม Navigator แต่ว่าถ้าคำแบบเป็นทางการหน่อยเนาะคือเขาจะเรียกว่าเป็นระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลกอ่าระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นโลกนะคะ ซึ่งอาศัยการทำงานจากดาวเทียมอ่า จี พี เอส จะใช้ระบบตำแหน่งเนี่ยจากดาวเทียมนะคะ ในการค้นหาตำแหน่งที่ตั้งเนาะและอันสุดท้ายของเรา อันที่ห้านะคะคือ จี ไอ เอส อย่าสับสนนะคะ จี พี เอส กับ จี ไอ เอส ถ้า จี ไอ เอส จะเป็นระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์หมายถึงอะไรก็คือหมายถึงเรื่องของการเก็บข้อมูลทางภูมิศาสตร์ลงในคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า จี ไอ เอส นั่นเองค่ะ อ่ะก็จะบอกว่าหมดแล้วในหัวข้อของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนาะ ง่ายๆแค่นี้เองเนาะ ห้าอันหลักๆนะคะ ที่จะออกข้อสอบบ่อยๆ ซึ่งก็ระวังนะคะ อย่าสับสนสองคู่นี้เนาะ พวกภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายจากดาวเทียม แล้วก็พวก จี พี เอส กับ จี ไอ เอส นะคะ ก็ระวังอย่าสับสนนะคะ ถัดมาหลังจากรู้เรื่องเครื่องมือแล้ว เราก็จะพามาดูพิกัดภูมิศาสตร์ อ่า อันนี้ก็คือเหมือนเอาไว้ใช้อ่านแผนที่อ่านอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งพิกัดทางภูมิศาสตร์นะคะ ที่สำคัญสำคัญก็คือเส้นสองเส้น อ่า เส้นอะไรกับเส้นอะไรต้องคุ้นๆกันบ้างแหละ มีเส้นอะไรเส้นละติจูดกับอีกเส้นหนึ่งคือลองจิจูดนะ อ่า ละติจูดกับลองจิจูด หลังจากเรานึกชื่อมันได้แล้วนะคะ แล้วเส้นไหนเป็นเส้นนอนเส้นตั้ง อ่า เป็นปัญหาชีวิตมากเลยเนาะ เรียนมาตั้งแต่ม.ต้น จนมาเรียนม.ปลายก็ยังจำไม่ได้นะคะว่าเส้นไหนมันเส้นนอนเส้นตั้ง อ่า ซึ่งไม่ได้นะ ระวังข้อสอบอาจจะเอาไปเล่นได้เนาะ ยังเป็นประเด็นยอดฮิตที่เขารู้ว่า เด็กชอบลืมบ่อยๆเนาะ อ่า เส้นละติจูด เดี๋ยวอันนี้พี่จะบอกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีหลักจำเล็กๆน้อยๆให้เนาะ เส้นละติจูดคือเส้นนอน อ่า ส่วนเส้นลองจิจูดคือเส้น ตั้ง ละจิละติจูดคือเส้นนอนนะคะ ส่วนลองจิจูดคือเส้นตั้ง ซึ่งแน่นอนว่ามันอยู่ในคนละระนาบกันเนาะ ก็ทำหน้าที่ต่างกัน ถ้าเส้นละติจูดนะคะ หรือว่าเส้นนอนเนี่ยจะ บอกสภาพอากาศ อ่า ส่วนเส้นลองจิจูดหรือว่าเส้นตั้งจะบอกเวลา อ่า ระนาบต่างกันก็ทำหน้าที่ต่างกันนะคะ มีหมายเหตุนิดนึงประเด็นของ เรื่องเวลาที่ชอบออกนะคะ ก็คือ เวลามาตรฐาน เวลามาตรฐานสากลของโลกนะคะ หรือว่าเขามีตัวย่อว่า จี เอ็ม ที อยู่ที่ไหน ตั้งอยู่ที่ ไม่ใช่ประเทศไทยแน่นอนเนาะ อยู่ที่เมือง กรีนิช อ่า ประเทศ ประเทศที่จะเหลือแค่ปทนะคะ ประเทศอังกฤษนั่นเองค่ะ อ่า เส้นมาตรฐานเวลาสากลโลกเนาะ หรือว่า จี เอ็ม ที เนี่ยจะอยู่ที่เมืองกรีนิช ประเทศอังกฤษนะคะ อ่า จำไว้นิดนึงเนาะ เป็นประเด็นสำคัญในของเรื่องเวลานะคะ อ่ะ ต่อมา มาดูหลักจำของพี่กัน หลักจำจะจำได้ยังไงว่าเส้นไหนนอนเส้นไหนตั้งเนาะ คำท่องของพี่ อ่ะ หลักจำจดแล้วไฮไลท์ไว้เลยเนาะ หลักจำนะคะคือ ละ นอน ลอง ตั้ง ฮะ จบแล้วค่ะหลักจำ อ่า ง่ายง่ายสั้นๆแค่นี้เลยเนาะ ไม่ต้องแบบโอ๊ยท่องคำยาวมากเนาะ จริงมันก็มีแค่นี้แหละเนาะ ก็แค่ละนอนลองตั้ง พูดไปบ่อยๆ เดี๋ยวจะติดปากเองนะคะ ละนอนลองตั้ง ละนอนลองตั้งแบบนี้เนาะ ซึ่งก็ให้เครดิตนิดนึงนะคะ ตรงนี้ได้มาจากคุณครูที่โรงเรียนเนาะ ตั้งแต่สมัยม.ต้น ซึ่งก็ทำให้พี่ก็จำได้มาจนถึงม.ปลาย แล้วก็จนถึงตอนนี้เลยเนาะ ละนอนลองตั้งเนาะ ก็เลยทำให้แยกออกว่าละติจูดคือเส้นนอน ส่วนลองจิจูดเนี่ยคือเส้นตั้งนั่นเอง อ่ะ แล้วก็จะขยายความให้นิดนึงตรงที่บอกว่าบอกสภาพอากาศกับบอกเวลา จะช่วยให้จำได้ดีขึ้นเนาะ ถ้าเห็นรูปเห็นอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ อันนี้คือลูกโลกของเราใช่ไหมคะ ละนอนลองตั้ง แปลว่าละนอนก็คือเส้นนี้ อ่า ละนอน ซึ่งเส้นนอนอันนี้นะคะคือละติจูดถูกไหมละนอน ส่วนลองจิจูด ลองจิจูดอันนี้จะเป็นเส้นที่ ตั้งลงมาแบบนี้ อ่า นี่เนาะ ตั้งลงมาแบบนี้ เส้นที่ตั้งๆอยู่อันนี้คือเส้นลองจิจูด ซึ่งเวลาแบ่ง สภาพอากาศแบบนี้เนาะ สภาพอากาศเขาก็จะแบ่งโดยที่ มันจะเป็น โลกเริ่มไม่กลมเนาะ มันจะเป็น แบบนี้เนาะ ที่เราเรียนว่ามีเขต ตรงกลางคือเขตร้อน ตรงนี้คืออบอุ่น แล้วก็ข้างบนเป็นขั้วโลกอย่างเงี้ย ก็คือหนาวถูกไหม เนี่ยนะคะ ก็คือที่มาของเส้นละติจูดที่บอกเรื่องสภาพอากาศเนาะ อ่า ส่วนถ้าเป็นเส้นลองจิจูด ลองจิจูดบอกเวลา ก็คือไอ้ตรงแบบนี้เนาะ ซึ่งอันนี้ก็คืออย่างสมมติว่าประเทศไทยเราอยู่ตรงนี้เนาะ เออ แล้วถ้าถัดไปซ้ายขวาอย่างเงี้ยนะคะ เวลาก็จะต่างกันไปแล้วเนาะ ก็เหมือนแต่ละประเทศเนาะที่เวลาต่างกัน หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง ยิ่งห่างกันไปเท่าไหร่เนี่ย ก็เวลาก็จะยิ่งต่างกันมากเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็เลยเป็นที่มาว่าลองจิจูดบอกเวลาตรงนี้เนาะ แล้วก็ ละติจูดบอกสภาพอากาศนั่นเอง ก็เท่านี้นะคะ เรื่องพิกัดทางภูมิศาสตร์ของเรา อย่าลืม คำท่องของเราคืออะไร ละนอนลองตั้งเนาะ ละนอนลองตั้ง ละนอนลองตั้ง ท่องไปเรื่อยๆนะคะ ได้แน่นอน ละเรื่องสภาพอากาศ ลองเรื่องเวลา อ่า อ๋อ มีหมายเหตุอีกนิดนึง เพิ่มเติมเนาะ ส่วนใหญ่เวลาวาดรูปแล้วเราจะนึกได้เนาะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเส้นลองจิจูดเนี่ย เส้นเส้นลงลงแบบนี้เนาะ เส้นจะ เท่ากันทุกเส้น อ่า เท่ากันทุกเส้นเนาะ ถูกไหม เพราะว่ามันลากลง ลากลงแบบนี้เนาะ มันเลยเท่ากันทุกเส้น ถ้าเส้นลองจิจูดจะเท่ากันทุกเส้นนะคะ แต่ถ้าละติจูด ละติจูดเนี่ย เส้น ตรงกลางจะยาวที่สุด ซึ่งเส้นตรงกลางชื่อว่าเส้น เส้นศูนย์สูตร หรือว่าที่อยู่ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเส้นที่ ยาวที่สุด อ่า ต่างกันตรงนี้อีกนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดเขาถามว่าเส้นไหนคือ เส้นที่มีขนาดเท่ากันทุกเส้นเลย ก็ต้องตอบว่าเส้นลองจิจูดเนาะ แต่ถ้าเกิดเขาพูดว่าเส้นไหนที่มันไม่เท่ากันอ่ะ ก็ต้องมาตอบที่ละติจูด ซึ่งละติจูดนะคะ เส้นมันจะเห็นไหมข้างบนจะแค่วงกลมเล็กๆเนาะ มันก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วพอไปตรงข้างล่างก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงอีก ดังนั้นเส้นที่ยาวที่สุดนะคะ ก็จะต้องเป็นเส้นที่อยู่ตรงกลางพอดีเลย ซึ่งมันก็มีชื่อของมัน เรียกว่าเส้นศูนย์สูตรนั่นเอง อ่ะ ก็จบไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วเนาะ พิกัดทางภูมิศาสตร์ แล้วก็ข้างบนเมื่อกี้ที่เรียนไปคือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ถูกไหม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หมดไปแล้วนะคะ สองหัวข้อนี้ ถ้าเกิดอยากรู้เรื่องต่อไปในภูมิศาสตร์แล้วก็ฝากติดตาม อี พี ต่อๆไปของเราด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่ขายของไว้เมื่อตอนต้นเนาะ ถ้าสนใจพวกข้อสอบผ่านแบบ Google Form หรือว่าแนวข้อสอบแบบเป็นรูปเป็นไฟล์อะไรแบบนี้เนาะ พี่ก็ชอบลงนะคะ ก็ไปติดตามได้เนาะที่เพจ Facebook Cattor นะคะ แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยก็สามารถถามที่ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปถามที่เพจ Cattor ก็ได้เหมือนกัน อ่า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย